สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า ข้อยไปเห็นข่าวหยังเกาะ ข่าวแม่ใหญ่ยอล่อ ออกมาคอมเมนต์เพจหมอลำนางเอกสาวว่า อันถ้าฉันถูกผัวย่ำยี ฉันไม่เลิกก็คงจะ ว่าซั่น ถ้าฉันไม่เลิกก็คงจะ ว่าติ โอ้ย จักไผเลิกไผเนาะ เจ้าของไปมีพลังบวกเนาะ เจ้าของไปมีพลังบวก บาดนี้ผัวก็คุย เอิ้นมาตกลงทำความเข้าใจ อันนี้สิย้อนอันไทม์ไลน์ให้ฟังใหม่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าข้อยจอบอยู่คู่ขณะจิตพุ้นล่ะ ให้ว่าอยู่ใต้เตียงซะกะว่าเถาะ ซัง อันผัวนั่นคุยนำดีแล้วนะคะ ผัวก็คุยนำดี คุยอันจนอันไม้อ่อนแล้วก็แล้วเนาะ พอเธอบ่คืน เขาก็ไป เขาก็ออกมา เธอบ่ได้เลิกผัวจ้ะ ผัวเลิกนะจ๊ะ หล่อนไม่ได้เลิกผัวนะจ๊ะ ผัวเลิกหล่อน ผัวไม่เอาคืนนะจ๊ะ สุดท้ายนะจ๊ะ แล้วว่าเขาย่ำยี ว่าคือผัวย่ำยี ย่ำยีตรงใด ไปเบิ่งคลิปก่อนจ้ะ ไปเบิ่งคลิป นี่แค่ตัวอย่างนะ ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย ถ้าจังสิย่ำยี ข้อยยอมถืกให้ย่ำยี พี่น้องเอ้ย ผัวพาเฮ็ด พาสร้าง พาทำ ผัวเอาใจดีปานนี้ โอ้ย ขอร้อง เกิดชาติใดก็ขอให้พ้อเด้อ ผัวคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ เว้าซื่อๆ ซะ งึดละละ สติค่ะสาว
อันดับแรกก็ต้องกอดนี่ก่อนเด้ เพราะนางบ่อยู่แหม นางสิแล่นชมวิว โอ้ย ฉันจะลงอ่าง ฉันจะอิหยังสินะ เคยเห็นอยู่แม่นบ่ ฉันสิไปบางงาน ฉันสิไปตรงนี้เด้ เธอวางซั่นบ่ อิหยังสินะ ที่หน่อยนะ เฮาก็จับไว้แล้วเขาว่า เออ นอน นอน พาไปนอน เออ ผู้อื่นอาบก็ได้บ่นี่ เพิ่นบ่นอน บ่นอนก็เลยรอไปอาบน้ำ เพราะว่าขี้ดินทรายเต็มขาเลย เพราะว่ามันเป็นหาดทรายเนาะ
แม่น เป็นหาดทราย
ก็เลยจับเพิ่นนั่น จับแล้วก็ทำท่าว่า อุ้ย จะพาไปเบิ่ง สิพาไปลงอ่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ถอดเสื้อออก ถอดเสื้อผ้าออกเบิดเลย ข่อยก็ยุ่งสิพี่น้อง คือพออาบน้ำให้น้องอะนะพี่น้อง ก็บอกไปเด็กก็ถอดออกเบิด ถอดออกเบิดทุกอย่างเลย บ่มีอิหยัง บ่มีอิหยังเลย ก็เอาน้ำสี แล้วก็เอาอันสบู่ของโรงแรมแหม แล้วก็ฮุกเบิดทุกอย่างนะร่างกาย แต่ว่าหม่องของหน้าฉันบ่ได้ฮุกเด้ ฉันก็เอามือหน้าเฮ
ซี่ หม่องของหน้า
เอา เธอเอานี่ เธอทำข้างล่างเองสินะ ฉันก็เฮ็ดไป แต่ว่าฉันบ่กล้าเฮ็ดนะ ฉันย้าน
แบบยอมรับนะอยู่นี่ก็ไปอยู่เด้ ไปซ่อมเบิ่งก็แบบไปฟังอยู่ห้องว่ามันเป็นเหตุการณ์ปกติบ่จั่งซี้นะ แบบว่าย่านนางบ่อยู่ ย่านนางแบบอาละวาด ย่านนางอยากออกมาจากห้อง
ฉันรับ ตอนแรกฉันก็รับบ่ได้ว่า เอาบ่อยู่แน่เลย ตอนแรกคิดว่าเอาบ่อยู่ เพราะว่าต้องเรียกกัน อันแต่ก่อนตั้งแต่อยู่มาแน่เลยสินะ คิดว่านางบ่อยู่ เพราะนางจะออกไปข้างนอก กับนางจะเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าบ่อยู่กับหม่องอ่ะ ก็เลยคิดว่าต้องเรียกเธอหรือเปล่า ก็เลยเบิ่งสถานการณ์ไปก่อน แต่ว่าก็อยู่สินะ พออาบน้ำแล้วก็อาบ ก็ย่าง นางก็เต้นเด้ ตื่นขึ้นมาน่ะ ห้องน้ำน่ะเปียกเบิด ฮอดออกมาข้างนอก เพราะว่านางเอาน้ำสีดใส่อัน เธอเห็นบ่ ตื่นมาที่ว่าฉันเอาผ้าเช็ดไว้นำอัน จำได้บ่ ฉันเอาผ้าเช็ดไว้นำขอบนั่น เพราะมันเปียกเบิดเลย มันเป็นห้องน้ำกระจกแม่นบ่
แม่น
อันเขาก็เอาผ้าเช็ดตัว อันที่ว่าเป็นเช็ดหัวนะ เขาก็ไปเช็ดถูน้ำพื้นมันออก มันกระเด็นออกไป แล้วก็อ่างน้ำอยู่ข้างนอก นางก็ลงไปอาบเด้ อ่างน้ำอยู่ข้างนอก มันเป็นอ่างน้ำอยู่ริมกระจก
บ่ฮู้เรื่องเลย
นางก็นอนนิดนึงแล้วก็จับไว้ เพราะย่านนางอันไหล แล้วก็นางก็ตายมาแล้ว จมลงในน้ำ มาจับไว้แล้วลุกขึ้น แล้วก็ซีดแล้วก็ล่างเพราะนั่งกระจกเอาอันนี้แล้วก็จกข้างหน้าข้างหลังกันบ่ล่ะเพราะฉันบอกคอยบ่ได้มือข่อยจุกเด้อข่อยบอกเลยว่าข่อยบ่ได้มือข่อยจุก เพิ่นก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วก็หมุนเต้นระบำไปซึบแล้วก็
เอาฉันเต้นติ
เออ เต้นเต้นไปแต่เมื่อไงก็จะเธอหยุดมีหม่องศูนย์อยู่หม่องหนึงหยุดหยุดเดี๋ยวนี้สินะ
อืม
นี่นะ พอรู้เรื่องไอ้บ้านนี่แหละปุ๊บหยุดแล้วก็หยุดหยุดดิหยุดแล้วก็เอ้ยเฮ็ดไปว่าไปสินะ แล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวมาเสียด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 แล้วก็ใส่สูทให้ เพราะว่าตอนเช้าเพิ่นไปใส่บาตรมื้อนั้นนอนตีได้บุนี่ ว่าตี 2ตี 3อยู่บ่ไปแล้ว อาบน้ำซึบใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้ากัน ไปบอกนอนบ่หลับเด้กับบ่นอนเด้พยายามที่จะลุกขึ้นเขาก็เลยกอดไว้แล้วก็เลยกอดโดนจนว่านิ่งไปทีแม่นิ่งไปเพิ่นก็หลับไป แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเสียดห้องให้เพิ่นเพราะว่าเปียกไปเบิดเลยมองซ่านมองอันระเบียงอันเพิ่นน่ะเปียกไปเบิดเลย มันเป็นไม้เนาะเป็นพื้นไม้สิ ไปเสียดตอนเช้ามาก็ตื่นไปใส่บาตร อันนี้ก็สิไปหากใส่ผ้าบัดนี้ใส่บาตรก็สิไปหากใส่ผ้า มันเป็นสารภูมิหมองนะเพิ่นก็นั่งนั่งถ่ายมาสารภูมิ
แต่ว่ากับโรแมนติกกันพี่น้องมันสิได้โรแมนติกอีหยังล่ะ ข่อยเมาบ่รู้เรื่อง อันก็คือตื่นขึ้นมาผู้ใดอาบน้ำให้ฉันอุ้ยเธอผู้ใดเปลี่ยนสบายฉัน ฉันนี่แหละเธอน่ะแล่นอ้อมห้องเลยฉันเออสิกับฟังนางว่าแม่นอยู่บ่วะ จังสิแม่แต่ว่า
แม่แม่ก็มีคลิปอยู่ปีใหม่ถ่ายไปอยู่วิดีโอนะ
ปีใหม่ใส่
มือปีใหม่ยังถ่ายอยู่โทรศัพท์ยังมีอยู่อะนะหากแต่ห่างเตียนอยู่อันเฟซบุ๊ก
เออเออเออบ่อันนั้นบ่ถึงเรื่องนะมันเกิดบ่ได้เกี่ยวกับปีใหม่
ปีใหม่ก็เปลี่ยนให้กันพี่น้องก็ได้อาบเพื่อกัน ปีใหม่ก็ได้อาบคือว่าก็ไล่ไปฮอดที่ปีใหม่รวดมันปีใหม่แต่พันทอดอก ก็อาบก็เป็นแบบนั้นแหละไปอากาศอากาศเรียนให้นักศึกษาเรียนห้องบอกไปเปลี่ยนชุดเป็นเวลามันสั่นมาก็เปลี่ยนชุดปุ๊บออกไปอีกเขามาหาจับอาบน้ำ
กับปีละ2 เดือนเท่าไหร่วันเกิด
ไปห้า
นางสิบอกข่อยเมาแต่ว่าทางเมา
ข่อยก็ถ่ายวิดีโอข่อยว่านางสิบ่เชื่อเขาได้เอาโทรศัพท์นางถ่ายไปบ่มีสติแห้งแบบว่า แบบไม่มีสติเลย แบบว่าถ้าเกิดแบบเจอคนที่แบบ แปลกๆปองไล่เนี่ยก็สิเป็นอย่างอื่นอยู่เด้เพราะว่าก็เออนั่นล่ะว่าบ่มีสติอีหยังเลยนะแม่เขาโยกไปทางอื่นก็ได้เลยนะ
ปกติจะเป็นคนที่
เขาไปเกลียดขีดินไส้ขีดิน
น้องนาริตะนะคะ เล่นจนเหนื่อยเลย อ่ะเจ้าบ่าวคนนี้ค่ะเหนื่อยเล่นจนเหนื่อยเลยเล่นรอแม่ค่ะ
กินน้ำชนลิต
มัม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 โยโยโยมัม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 ปะปะ
ดูรถนะครับ เซอร์ไพรส์รถ มา สิมันก็มายืนถ่ายอยู่นี่วะคือยังหัวนี่ เจ้าถ่ายนี่แหละมันเจ้าถ่าย
โอเค
มานี่เร็วๆ มีคนมาหา มีคนมาหาแม่ค่ะ
อย่างนะ แล้วซื้อรถบ่ เดี๋ยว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 
แล้วสิเปิดแฟลชหน่อยเด้อเปิดแฟลชซอยนะ
ได้อยู่
เอ๊
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จ้ะว่ามืดเลยอ่ะ
ะ เอารถอะไรเนี่ย
เซอร์ไพรส์ตอนมืดเลยอ่ะ
รถนอนจ้า
อุ้ย
ไปดูจากว่าข้างในถูกใจหรือเปล่า
ตีนกัน นาริตามาดูลูก โอ้
เปิดยังไงจ๊ะ
ฉันนึกว่าเธอซื้อรถอันหกล้อมาแก่ของ
โอ้ยเอาแกค้นก่อนนะ
เปิดยังไงนี่
กดแรงๆครับกดแรงๆ
แก พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมค่ะ
รถคันนี้ก็ซื้อให้คุณแม่เพราะว่าหนึ่งแหละคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วท้องแล้ว แล้วก็เวลาเดินทางจะได้เข้าห้องน้ำสะดวกสบาย
เหรอ
แม่บล่ะเนี่ยปวดขี่ปวดเยี่ยวสินะ
ไหน
พร้อมยังจ๊ะ
นาริตาพร้อมหรือยัง
ตื่นเต้นจัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง พร้อมยังคะ
เย
เย้
้
รถคันนี้ต้อนรับน้องโตเกียวโดยเฉพาะเลย
เหรอ
แทนแท
โอ
น้
นาริตา
ไป ขึ้นไป
บอสกดสไลด์
อุ้ยลืมเปิด
บอสกดสไลด์นั้นออกมา
ลืมกดอะไรให้ไม่แพลว
กดสไลด์ออกมา
เออเขามีตัวอะไรบันไดด้วย
โอเค
อะไรห้อง
ถอดเกือบหน่อยนะคะ
นี่ค่ะ ถอดเกลือให้หน่อยนะคะตี
อุ้ยถอดเกือบด้วยเหรอคะ
ต้องถอดนะคะ
มาค่ะ
โอ้โห อันนี้รถใครลูก รถบ้านใคร รถบ้าน คันแรกของใครคะของใครคะของใครคะ
มีแอร์บ้านแล้วนะ มีแอร์บ้านด้วยแล้วก็มีที่ห้อยชุดนุซี่
เออจ้า
นี่จ้าห้อยชุดตรงนี้นะจ้าห้อยละ100ชุดจ้า
นี
โอ้ยบอกเก็บ่สูตร
น้องเก็บชุดแล้วก็ตรงเนี้ย
ว้าว
เวลาเราเดินทางเราก็จะพับตรงนี้อีกตรงนี้
นี่ดู
ปั๊บ
โอ้
นี่
มันก็จะเป็นพื้นที่กว้างขึ้นมาอีก
ไม่กว่ากันจะเสียงบ่
ใช่เผื่ออนาคตน้องนายตะเดินทางด้วย
นี่
นะ
นอนนอนนอนไปนอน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 
ไปนอนดูค่ะไปนอนดู
คุณแม่เราขึ้นหน่อยสิ
โอ้โห
ลองดูซิ
เราไปเหยียดขาด้วยสิสุดขาสุดแขนไหม
โอ้โห
ข้างบนมีที่เก็บของเยอะแยะเลย
มีไหมคะลูก
เดี๋ยวยิ้ม
มีไหม
ไม่สิ
พอใจ
คะ
เปิดไฟแล้วเนี่ย
พอใจ
เปิดไฟแบบ
อุ้ย
ไฟฉุกเฉินนะ
ไม่สักเดือนนึง
แม่ขอนอนก่อนนะ
เกือบ2 เดือนเลยเนาะ
ใช่ท้องบ่
ไม่ใช่ที่เรา
โอ้ เซอร์ไพรส์แล้วก็ตรงนี้นะแม่ ไม่หนำซ้ำตรงนี้สามารถดึงออกมาได้อีก
อันนี้ดึงได้นะนี่ เป็นที่นอนได้เหมือนกัน
เอ๊ ขึ้นหน่อยได้ไหม
มาเลยครับมาเลยครับได้ นี่
ได้ละ
ดึงขึ้นอีกครับ
ปึ๊บ
ชึบโอเค่
นี
โอ้นอนได้อีก
ก็สามารถนอนได้อีก
อันนี้ อันนั้น
หรือว่า ในตะลองมานอนนี่ไหม
มาลอง test หน่อยค่ะไอ้ตามมาลอง
โดดดึงมา
test หน่อยค่ะ
เย้ นี่ไง